กัสบายดีมูเพื่อนเนาะมือนี้กัดเลยกันได้มีมูเพื่อนคอมเมนต์ไลน์เนาะให้มาสอนอัดปอกให้หนนอ,อัดลูกเนาะใส่ลูกก่อนใส่ในได้เนาะเดี๋ยวมือนี้เราจะมาสอนเพื่อนว่าสอนใส่ดอกกระดาษในอ้ายเนาะกะสิมาสอนใส่เนาะมาอัดเลยนี่อุป,ปรกรณ์เนาะก็มีปอกเนาะตัวให้เห็นแล้วเนาะ บอกที่เ้าสอนเห็ดเนะาะหมูเพื่อนกันยังบพท่อนด้เบิ่งกแบบไปย้อนเบิ่งได้เนาะนี่สิคลิปนี้เนาะิขึนน้นหูใหมเนาะนี่คลิปนี้แหละประมาณนั้นนี่ตัวนี้อัดแล้วแล้วเนาะเดี๋ยวมือนี้สิมาสอนเนาะก็ได้มีหมูเพื่อนคอมเมนต์มาไลาน์เนาะาให้อนเห็ดเนาะอุปกรณ์น,ะะน้องกะมีอันนี้เนาะปอก งดอกกระดาษเนาะนี่ดอกกระดาษรอว่าดอกแกบมาแล้วนี่ตัดแล้วแล้วตัวนี้จะเป็นลูกเนาะเป็นลูกลูกหวานเนาะตัวนี้จะเป็นเทียนเนาะนี่เทียนตัวนี้เนี่ยคอยได้ไปตำเนะาะตำมุนมุนแต่ก็มามาตองใส่แหง,งเนาะตองใส่แหง,งแล้วมันก็จะ มันตัวมันพงมันก็จะลงเนาะเขาก็เอาตัวมันพงนำมาใส่เนี่ยวันแรกวัดเขาอัดมันอย่างสบายเนาะนี่เขามันเริ่มอัดเลยเนาะนี่สำคัญคือนี่เขาเอาดอกกระดาษนี่เขาเอาเขาต้องเอาทางเลงแดงมันลงเนาะนี่เอาขางสีแดงลงหลุมเนาะหมูเปิ้นเทียนบุเป็นนอนในเบิ้งเอาเนาะ nè nè à thằng đèn luôn nè đồ đường léo đồ thi xong đó sống đó say sám đỏ phô nó xám đỏ nó nó nhớ chị ở thiên sẽ nó vào nó. ใส่เต,นนนเต็มเลยอัดลงแน่นๆนาะมันยังแตกแหงเนาะตัมล,ตงลงแน,น่นๆแต่โบแมนว่าให้เอาค้อนตอกเนาะเอามือเน,น้นลงเนาะ ก็ใส่ประมาณนี้เนาะเห็นบ่เนาะบ่ไริเวณแผนี่บ่ฮู้ในกลองเห็นบ่เนาะแล้วเฮาก็สิมาเอาอันนี้ใส่นเนาะเฮาลูกใส่เนาะนี่เป็นลูกหวานเนาะกแล้วแต่มุมเพื่อนเนาะสิใส่ลายใส่น้อยเนาะแต่เฮาใส่ขนาดท้า,า,าใส่ลายลูกมันก็สิบ,บ่แหง้งเนาะ ซ้ำยิงนกเขาเนี่ยซ้ำลูกพอเนาะเน,ะนี่ยเดี๋ยวใส่ใส่หาลูกเลยก็ได้เนาะเนี่ยแต่ก็บโบยกระกแหงนะใส่หาแล้วเนี่ยใส่หาลูกเนาะหาลูกกะประมาณนี้เนาะ nhẹ hạ có thiên ăn tăng thương mình, nè ha, có bìm này nè nó nè, cho ส่วนมีน้องคนหนึ่งเนาะคอมเมนต์ถามว่าขายบัวอ้ายปืนเนาะบูได้คายเนาะเหตุเพื่อเป็นแนวทางให้หมู่เพื่อนได้เบิ่งเนาะเหตุคลิปลงเพื่อเป็นแนวทางได้การเป็นบอกให้รีวิวเนาะคลิปหนาี่มารีวิวให้เดอ้อน้องสำหรับน้องที่คอมเมนต์เนาะ มีน้องหลายคนเนาะคอมเมนต์ยิงไก่ป่าตายบ่อ้ายเนาะยิงไก่ป่าได้บ่เนาะน่ะน่สิบ่ตายเนาะไก่ป่ามันเป็นสัตว์ใหญ่เนาะมันก็บ่แฮงปานั้นเนาะมันสามารถยิงทะลุนกเขาใหญ่ได้เนาะแต่ไก่ป่านี่บ่ฮู้เนาะบ่เคยยิงแต ถ้ามีโอกาสที่พามูเพื่อนไปต่อไก่เนาะเพราะดีในเฮือนมีไก่ต่อเนาะที่พามูเพื่อนไปต่อกอารจะลืมกดติดตามมันแน่เนาะเวลาคอยลงคลิปมันยังชีได้แจ้งเตือนในโทรศัพท์เนาะในโทรศัพท์ของมูเพื่อนอย่าลืมกดไลค์เนาะนี่ก็สีประมาณนี้ นี่อัดแล้วแล้วตัวนี้ก็พร้อมยิงเนาะพร้อมยิงกระชองนี่นี่เห็นนี่พร้อมยิงแล้วกาซอยก็ติดตามให้ใน่นอนไกลจะหอดหนึ่งร้อยซับแล้วเนะาะก็ดีใจแห้งๆเนาะถ้ามีโอกาสสิพาหมูเพื่อนไปหาเละ้ะยิงหนุกเขากังคืนแน่นอนเนาะถ้ามีโอกาสไป ประมาณนี้ฝากคลิปนี้ก็ขอค้ชยบไปสำนีเนาะคลิปหน้าสิภาเพชนี่ก็กติดตามไว้เนาะเ่อพบภาพคลิปใหม่ๆนี่ขอบใจขอบคุณหลายๆเนาะสำหรับเฮฟซีพังไทยหรือเฮฟซีพังเราเนาะที่กดติดตามมาเนาะก็อขอบใจหลายๆเนาะ จบทำนี้เนาะ